ไหนบอกว่าไม่ได้เอาไปไง
ก็ฉันไม่ได้เอาไปจริงๆอ่ะ
หลักฐานคาตาทุกคนนี่เธอยังจะกล้าแก้ตัวอีกเหรอ
กล้าขโมยของคุณหนูมหาเศรษฐีได้ยังไง
คุกเข่าขอโทษฉันซะแล้วฉันจะให้อภัยเธอ
ฉันบริสุทธิ์ใจ ฉันไม่ได้ทำ ทำไมฉันต้องรับผิดชอบด้วยอ่ะ
ไม่ทำการทำงานเอะอะเสียงดังอะไรกัน
หัวหน้าคะก็ยายผู้หญิงคนนี้สิคะขโมยนาฬิกาหลักร้อยล้านของหัวหน้าทีมไป
อืม นางสารเลว
หัวหน้าคะฉันไม่ได้ขโมยนะคะ
จะไม่ใช่เธอได้ยังไงในเมื่อนาฬิกามันอยู่ในกระเป๋าของเธอ หัวหน้าคะนั่นเนี่ยขโมยแถมยังสัมสอนอีกต่างหากคนแบบเนี้ยสมควรที่จะอยู่ในบริษัทของเราอีกเหรอคะ
ฉันไล่แกออกเก็บของแล้วก็ใส่หัวไปซะ
นี่มันนาฬิกาที่คุณแม่ให้ฉันเนื่องในวันเกิดนี่นามันไปตกอยู่ในมือเธอได้ยังไงกันอะ
คุณหนูครับผมสืบมาแล้ว นงนภาเป็นน้องสาวของนายเจต หัวหน้ารักษาความปลอดภัยตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ นายเจตแอบขโมยของในบ้านไปให้นงนภาตลอดครับ
ที่แท้ก็มีหนอนในบ้านนี่เอง คุณอาปนพคะเดี๋ยวคุณอาเนี่ยช่วยเข้าไปที่บริษัททีนะคะ เพราะหนูจะจัดการพวกมันให้หมดเลยค่ะ
ครับ
คลิกลิงก์ด้านล่างรับชมเต็มเรื่อง